สวัสดีครับบัณฑิตทุกท่าน รับปริญญาปีนี้บัณฑิตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะต้องเช็คชื่อก่อนเข้าห้องประชุมใหญ่อาคารไทยบุรี มีขั้นตอนอย่างไร ศูนย์บริการการศึกษาสรุปมาให้แล้วไปดูกันครับ บัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจะต้องเช็คชื่อก่อนเข้าห้องประชุมใหญ่อาคารไทยบุรี ในวันซ้อมย่อย ซ้อมใหญ่ และวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยบัณฑิตจะต้องปฏิบัติดังนี้ ในแต่ละช่วงของการฝึกซ้อมและพิธีจริง บัณฑิตจะได้รับ Smart Check In Card ที่มีสีแตกต่างกัน เพื่อใช้ยืนยันสิทธิ์ในการเข้าร่วมดังนี้ วันซ้อมย่อย บัณฑิตจะได้รับ Smart Check In Card สีแดงจากห้องฝึกซ้อมบัณฑิต วันซ้อมใหญ่ บัณฑิตจะได้รับ Smart Check In Card สีส้ม จากห้องฝึกซ้อมบัณฑิต วันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตจะได้รับ Smart Check In Card สีม่วงจากห้องพักบัณฑิต ก่อนถึงจุดเช็คอิน บัณฑิตต้องเตรียม Smart Check In Card ให้พร้อมใช้งาน ถือไว้ในตำแหน่งหน้าอกด้วยมือขวาดังตัวอย่าง มาถึงจุดเช็คอิน ให้บัณฑิตส่ง Smart Check In Card ให้เจ้าหน้าที่แล้วเดินผ่านไปได้ หากบัณฑิตผ่านจุดเช็คอินไปแล้ว เกิดปัญหาที่ทำให้ต้องออกจากขบวนแถวอย่างกระทันหัน ให้กลับมาแจ้งที่จุดเช็คอิน จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือ สำหรับขั้นตอนการเช็คอินจะใช้วิธีเดียวกันทั้ง สาม วัน ต่างกันแค่สีของ Smart Check In Card ที่ใช้เช็คอินเท่านั้น ติดตามการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร โดยเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ศูนย์บริการการศึกษา ซี อี เอส ดอท ดับเบิลยู ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช คลิกที่เมนูพิธีพระราชทานปริญญาบัตร และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ศูนย์บริการการศึกษาขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน สวัสดีครับ